สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับเอียอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเอียก็จะมาสอนรับในส่วนของเงินฟรีและจะมาสอนในส่วนของการลงทุนผ่านแพลตฟอร์มนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของเงินฟรีใครที่อยากรับนะครับ ในส่วนของแพลตฟอร์มตอนนี้นะครับเราก็มีการแจกนะครับสูงสุด หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ ใครที่อยากรับเงินฟรีใครที่สนใจอยากลงทุนก็สามารถลงทุนได้นะครับ ก็ในส่วนของแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ การลงทะเบียนมี สาม ขั้นตอนหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับสองก็จะเป็นรหัสผ่านและสามจะเป็นในส่วนของรหัสแนะนำนะครับ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จเราก็กดลงทะเบียนได้เลย หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จการเข้าสู่ระบบมี สอง ขั้นตอน หนึ่ง ก็คือกรอกในส่วนของเบอร์มือถือสองนะครับก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ทำการเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของหน้าแพลตฟอร์มนี้เลยนะครับในส่วนของการรับเงินฟรีนะครับก็ได้เลยวิธีการรับนะครับก็ไม่ยากมาในส่วนของเมนูการจับรางวัลตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ใครที่ลงทะเบียนใหม่นะครับจะสามารถจับในส่วนของรางวัลได้นะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ รางวัลนะครับเขาก็จะมีตั้งแต่ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับเงินสดนะครับทองคำหนึ่งร้อยคำนะครับโชคดีครั้งต่อไปก็คือไม่มีในส่วนของรางวัลและในส่วนของต่อไปก็จะเป็นในส่วนของรถยนต์นะครับ รางวัลเงินสดนะครับ รางวัลเงินสดและโชคดีต่อไปนะครับ ในส่วนของรางวัลตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ใครที่ลงทะเบียนใหม่นะครับ จะสามารถ มาหมุนในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของการหมุนนะครับเขาก็จะแจกให้กับคนที่ลงทะเบียนใหม่เท่านั้นนะครับ และใครที่อยากจะหมุนเพิ่มนะครับ ก็จะมีด้านบนนะครับเขาอธิบายอยู่นะครับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือการเชิญเพื่อนนะครับอ่ะเพื่อนของเรานะครับด้านการลงทุนเราจะได้รับในส่วนของตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งในการหมุน และในส่วนของรางวัลเงินสดแต่ละรางวัลนะครับ จะอยู่ที่ สิบ บาทถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็ในส่วนของงวดใหญ่วันอังคารนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ใครที่ อยากจะลุ้นนะครับ ก็สามารถเข้ามาลุ้นได้นะครับ เพราะบางคนนะครับอาจจะได้ส่วนของ iPhone หรือทองคำก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ ไม่ต้องลงทุนก็สามารถรับในส่วนของ รางวัลตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้ามาหมุนกันได้นะครับ ใครที่เป็นสายฟรีนะครับ ส่วนใครที่เป็นสายลงทุนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับไปส่วนของเมนู นี้ก่อนนะครับ บัญชีผู้ใช้นะครับ กดเข้าไป ให้ทุกคนนะครับเลื่อนลงมานะครับ และไปส่วนของเมนูการตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับให้ทุกคนเข้ามาตั้งค่าในส่วนของข้อมูล สองตัวนะครับ ก็คือ หนึ่ง จะเป็นในส่วนของกระเป๋าสตางค์ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการกรอกข้อมูลในส่วนของธนาคารนะครับสองนะครับก็จะเป็นในส่วนของรหัสการชำระเงินนะครับรหัสตรงนี้นะครับ จะใช้ไว้เวลาต่อเงินเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จนะครับ วิธีการลงทุนของแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ ก็มีหลายตัวเลยนะครับ ในส่วนของการลงทุนแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ลงทุน ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้รับรายได้ต่อวันอยู่ที่ สามร้อยสิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถรับในส่วนของรายได้รวมนะครับ อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ สอง วัน ซึ่งตัวนี้เราได้รับในส่วนของกำไรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับตัวต่อไปนะครับ ลงทุน สามพัน บาท ตัวนี้รับรายได้ต่อวันอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ รายได้รวมนะครับ ก็อยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ลงทุนเพียงแค่ ห้า วัน รับในส่วนของกำไรนะครับ อยู่ที่ หกร้อย บาทนะครับ ตัวต่อตัวต่อไปนะครับ ก็ลงทุนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้ลงทุน หนึ่งพัน บาท รายได้ต่อวันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ รายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย และลงทุนเพียงแค่ สิบ วัน รับในส่วนของทุนและกำไรคืนทั้งหมดเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ลงทุน ห้าร้อย นะครับ รับในส่วนของรายได้ต่อวันอยู่ที่ สามสิบห้า บาท ตัวนี้รับในส่วนของรายได้รวมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ลงทุน สามสิบ วัน รับในส่วนของทุนและกำไรคืนทั้งหมดนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็ลงทุนนะครับอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้รับในส่วนของรายได้ต่อวันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ รายได้รวมนะครับก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ลงทุน สามสิบ วัน จะได้รับในส่วนของรายได้ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ซึ่งตัวนี้ได้รับในส่วนของกำไรอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวต่อไปลงทุน แปดพัน ตัวนี้นะครับ รายได้ต่อวันอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะครับรายได้รวมอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ลงทุน หกสิบ วัน รับในส่วนของกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ กำไรโคตรเยอะนะครับ บอกเลยว่าดีมาก ตัวต่อไปนะครับก็ลงทุนนะครับอยู่ที่ สองพัน ตัวนี้นะครับรายได้ต่อวันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ตัวนี้นะครับจะได้รับในส่วนของรายได้รวมอยู่ที่ เก้าหมื่น บาท ลงทุน เก้าสิบ วันนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้รับในส่วนของกำไร อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับ ตัวตัวสุดท้ายนะครับก็ลงทุน สามหมื่นแปดพัน นะครับ ตัวนี้นะครับได้รับในส่วนของรายได้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะได้รับในส่วนของกำไรนะครับ หรือรายได้รวมนะครับอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นสองพัน บาท ตัวนี้ลงทุน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ลงทุน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ เราจะได้รับในส่วนของกำไรอยู่ที่ประมาณ สามแสน สามแสน บาท สาม ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้เราได้รับในส่วนของกำไรก็ถือว่าเยอะพอสมควร ใครที่อยากจะลงทุนก็สามารถลงได้นะครับ ก็เดี๋ยวเยียจะทิ้งในส่วนของช่องทางในการศึกษาเพิ่มให้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งในส่วนของพวกไลน์กลุ่มหรือ กลุ่มงานของเว็บนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากลงทุนนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องเติมเงินเข้ามานะครับ การเติมเงินเรามาในส่วนของเมนูนี้นะครับ การเติมเงินนะครับ เติมขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ และสูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท สมมติเราจะเติมเงิน ห้าพัน บาทนะครับ แล้วกดจำนวนเงินและกดขั้นตอนต่อไปได้เลย ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราก็สามารถนำในส่วนของ คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปสแกนชำระได้เลยนะครับ อันนี้เป็นจำนวนเงินที่เราต้องชำระนะครับ และ คิว อาร์ Code แต่ละคิวนะครับ ก็จะมีการอายุนะครับอยู่ที่ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ทำการกดสแกนจ่ายเงินนะครับ ยอดเงินก็จะเข้าให้เราภายใน ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ และหลังจากที่ยอดเงินเข้านะครับ เราก็สามารถนำในส่วนของยอดเงินนะครับ มาลงทุนในส่วนของแต่ละตัวได้เลยนะครับ ใครอยากลงทุนตัวไหนก็สามารถลงทุนได้เลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ทำการลงทุนไปแล้วนะครับ และในส่วนของการต่อเงินนะครับ หลังจากที่เราผูกในส่วนของข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ก็มาในส่วนของเมนูต่อเงิน การต่อเงินนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะสอนให้ดูด้วย การต่อเงินนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับ อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับ รับ จะสามารถถอนได้นะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับ เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถรับในส่วนของเงินนะครับ ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ การต่อเงินนะครับ เราก็กรอกในส่วนของจำนวนเงินที่ต้องการจะต่อนะครับ หลังจากที่เราผูกในส่วนของบัญชีธนาคารเรียบร้อยนะครับ เรากดส่ง มันก็จะให้เรานะครับกรอกในส่วนของรหัสต่อเงิน ตรงนี้ก็กรอกไปได้เลยนะครับ นะครับยอดเงินนะครับก็จะเข้าให้เรานะครับภายใน ห้าถึงสิบ นาทีนะครับอันนี้นะครับใครที่จะลงทุนก็สามารถลงทุนได้นะครับเพราะในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นจำนวนเงินที่เยียนะครับทำการถอนมานะครับเยียก็ถอนมาสามครั้งยอดเงินก็เข้าทุกครั้งนะครับอันนี้เยียรับประกันว่าเงินเข้าอย่างแน่นอนและสำหรับใครที่มีเพื่อนนะครับก็สามารถนำลิงก์ของเรานะครับไปแนะนำเพื่อนได้นะครับเราก็จะได้รับในส่วนของค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับค่าคอมนะครับจะมีสามระดับนะครับหนึ่งก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ และสามรับค่าคอม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้หลังจากที่เพื่อนของเราเติมเงินนะครับจะได้รับในส่วนของค่าคอมด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแพลตฟอร์มตัวนี้ใครที่สนใจอยากลงทุนก็สามารถลงทุนได้นะครับเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่น่าลงทุนเลยนะครับก็สองคลิปนี้นะครับเอียก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกริ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอียนะครับและเพื่อที่ทุกคนนะครับจะได้พลาดในส่วนของคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ